สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยสู่ประชาคมอาเซียน คุณพร้อมแล้วหรือยัง
สวัสดีครับ ถึงเวลา เอ ซี กับเกษมสันต์ ช่วงเวลาแห่งการเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชมรู้เขารู้เราและเข้าสู่ เอ ซี อย่างผู้ชนะครับ
ร่วมค้นหาคำตอบในรายการ AEC กับเกษมสันต์วีรกุล
สวัสดีครับ ถึงเวลา เอ ซี กับเกษมสันต์ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโมนาช ตรงนี้เป็นลานกว้างนะครับ ซึ่งคนอินโดนีเซียนิยมใช้รวมตัวกัน เพื่อประท้วงในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะการประท้วงขับไล่ประธานาธิบดีซูฮาโต ซึ่งคนที่นี่มารวมตัวกันได้เป็นล้านคน วันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องการคอร์รัปชันในอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ในระดับค่อนข้างสูง จากการจัดลำดับของ Transparency International อินโดนีเซียได้คะแนน ซี พี ไอ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสิบแปด จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศ ได้คะแนน สามสิบสอง คะแนนจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน การทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญในอินโดนีเซียในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นคือเกิดการทุจริตคอร์รัปชันในกระบวนการแปรรูปองค์กรรัฐวิสาหกิจที่เอื้อประโยชน์ให้แก่พวกพ้องและเครือญาติของอดีตประธานาธิบดีซูฮาโต อินโดนีเซียต้องขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ประธานาธิบดีซูฮาโตและพวกพ้อง ยังทุจริตเงินที่กู้มาจาก ไอ เอ็ม เอฟ ทำให้ประชาชนต้องประสบปัญหาการว่างงาน ค่าครองชีพก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนนักศึกษาและประชาชน ทนไม่ได้ ลุกขึ้นมาประท้วงและก่อการจลาจลกลางกรุงจาการ์ตา จนทำให้ถูกบังคับให้ลาออก และถือเป็นการสิ้นสุดยุคเก่า และถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคแห่งการปฏิรูปประเทศอินโดนีเซีย หนึ่งนโยบายสำคัญในการปฏิรูปประเทศอินโดนีเซียก็คือ นโยบายการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งอินโดนีเซียได้เดินตามยุทธศาสตร์ของฮ่องกง โดยตั้งหน่วยงานด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ได้ตั้ง National Anti-Corruption Court ขึ้นมาพิจารณาคดีคอร์รัปชันโดยเฉพาะ เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลอินโดนีเซียได้วางยุทธศาสตร์ระดับชาติเพื่อปราบปรามคอร์รัปชัน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อขจัดการทุจริตคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกให้หมดสิ้นไป โดยความร่วมมือจากภาครัฐบาล ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม โดยมีการวางเป้าหมายระยะสั้น และเป้าหมายระยะยาว ยุทธศาสตร์นี้ถือว่ามีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน เห็นได้จากการที่มีนักการเมือง สส และรัฐมนตรีของอินโดนีเซียหลายคน ถูกดำเนินคดีในข้อหาการทุจริตคอร์รัปชัน และต้นปีนี้หัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ถูกจับดำเนินคดีฐานเรียกรับสินบนจากบริษัทเอกชนนำเข้าเนื้อวัว เป็นค่าวิ่งเต้นให้ได้รับสัญญาจากรัฐบาล ผมได้เล่าให้ฟังถึงหน่วยงานที่ชื่อว่า เค พี เค หน่วยงานที่ปราบปรามคอร์รัปชันของอินโดนีเซีย วันนี้จะเล่าให้ฟังอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ เป็น เอ็น จี โอ ที่ทำงานสอดประสานกับ เค พี เค ครับ วันนี้ผมจะพาไปคุยกับผู้ที่ทำงานด้านการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันคนหนึ่งของอินโดนีเซีย คุณดีดี้ฮายาดี ซึ่งเป็นเลขาธิการขององค์กร Transparency International Indonesia องค์กรที่ไม่แสวงผลกำไร คุณดีดี้บอกกับผมว่า องค์กรของเขานั้นทำงานร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน และประชาชนทั่วไป รวมถึง เอ็น จี โอ อื่น ๆ ในโครงการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน องค์กรของเขาทำงานร่วมกับภาคเอกชนได้ แต่จะไม่รับบริจาคเงินจากภาคเอกชนนะครับ เพราะกลัวเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน องค์กรนี้อยู่ได้ด้วยเงินสนับสนุนจากดานิดาซึ่งเป็นองค์กรสังกัดกระทรวงการต่างประเทศของเดนมาร์ก โครงการเด่นๆขององค์กรเขาก็คือ การทำงานร่วมกับชุมชน จัดตั้งหน่วยงานอิสระในการกำกับดูแล และติดตามการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐให้เกิดความโปร่งใส ในองค์กรมีทีมงานและอาสาสมัครทำงานอยู่ถึง สามสิบ คนเลยครับ โดยแต่ละคนจะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันออกไป คุณดีดี้บอกว่าเงินเดือนไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับทีมงานที่นี่ ทุกคนทำงานแบบอุดมการณ์มาก่อนครับ เราลองไปพบกับทีมงานของเขากันนะครับ สองคนนี้เป็นอาสาสมัครทำแคมเปญรณรงค์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งรวมถึงเด็กนักเรียนมัธยมและนักศึกษา โดยจัดกิจกรรมรณรงค์เช่นคอนเสิร์ตในหลายภูมิภาคของประเทศ โดยแต่ละแห่งจะมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมงานครั้งละเป็นพันคนครับ และภายหลังเด็กและเยาวชนเหล่านี้ ส่วนหนึ่งก็ได้สมัครเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครขององค์กรด้วย
One of the biggest programs called Youth Integrity Promotion, promoting integrity to young people, students, uh, young activists, uh, and then also we have, uh, because we're facing now a two thousand fourteen election.
อ่าฮะ
It's not, I mean, like bad things on schools, ex- especially on corruption maybe.
Do campaign, including uh, film, art, to make them aware about the, the danger of corruption and the impact of the corruption to the uh, public.
นอกจากนี้ยังมีการรณรงค์ขององค์กรอย่างต่อเนื่องผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ทั้งทาง Facebook Fanpage Twitter และเว็บไซต์อีกด้วย เราเยี่ยมชมห้องต่างๆ ของ Transparency International Indonesia จนมาถึงห้องห้องนี้ครับ เรียกว่าฝ่ายจัดการความรู้หรือ Knowledge Management นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นคลังข้อมูลความรู้ของที่นี่เลยทีเดียว ทำหน้าที่จัดข้อมูลรณรงค์เพื่อสื่อสารกับสื่อมวลชนในประเทศ ในประเด็นเรื่องความโปร่งใส ทีมงานบอกกับผมว่าต้องรู้ทัศนคติของสื่อมวลชนแต่ละสื่อด้วยนะครับ ถึงจะสื่อสารกันได้ เดี๋ยวเราจะไปดูโปสเตอร์รณรงค์ของเขากันครับ
Pardon me?
อย่าเลือกนักการเมืองที่โกง
What?
Ah,
Don't choose bad politician, right?
Uh,
You,
in Thailand.
you said
<laughs>
<laughs> on on time.
don't choose yeah don't choose bad politician in Thai.
Bad politician.
อย่าเลือกนักการเมืองที่โกง
The
What are you telling the
uh, this is a servicing a pub, uh, our publication in the public services.
publication? Okay.
Uh, public services who uh, get the like a facilitation payment was a corrupt.
I see. บอกหน้าที่ราชการคือบริการประชาชนไปรับเงินนี่พิเศษขึ้นมาถือเป็นการคอร์รัปชัน
Mm-hmm. Yes.
And this one?
This is about the correlation about the corruption and the poor.
โอเคบอกการคอร์รัปชันนี่ก็คือการไปเอาทรัพยากรมาจากคนยากคนจนนั่นเอง Wow. Oh, this one sounds interesting.
This is about the health on information,
อ่าฮะ
right? So uh, if you poor,
You are poor. You are
yes, about the
you have to be treated equally uh, information
health information. Mm-hmm. Mm-hmm.
ไม่ว่าจะยากจน ยากดีมีจนต้องได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องสุขภาพเท่า ๆกัน
Eradicate
Ah, corruption must be eradicated.
Okay. This is corruptor.
Yeah. <laughs> And this is the red, uh, symbol of the
The rats.
This, yes, symbol.
corruptors.
Oh, these are the symbol of corruptors, huh? The bad, bad, uh, the rats,
Yes, we have rats, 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 rats.
rats, rats.
And this is the corruptors.
Okay. Thank you.
Okay, you're welcome.
ยังมีอีกหลายป้ายนะครับ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับแฟนลิเวอร์พูลก็คือป้ายนี้ครับ You never walk alone ไม่ใช่เพราะแฟนลิเวอร์พูลนี่คนต่อต้านคอร์รัปชันก็
Let's enjoy.
never walk alone เหมือนกัน นอกจากกิจกรรมทั้งหลายที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้ว หน่วยงานนี้ก็ยังทำหนังต่อต้านคอร์รัปชันด้วยนะครับ และเป็นที่นิยมมากในอินโดนีเซียด้วย องค์กร Transparency International อินโดนีเซียนี้เขามีกลยุทธ์การรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบของการทุจริตคอร์รัปชันหลากหลายทางด้วยกัน ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อออนไลน์ ศิลปะ การจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการสร้างภาพยนตร์อีกด้วย วันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทีมผู้สร้างภาพยนตร์ รณรงค์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันมาครับ น่าสนใจทีเดียว ตอนนี้เขากำลังสร้างภาพยนตร์ชุดที่ สอง กันอยู่ครับ ทีม production บอกกับผมว่า ทุนสร้างภาพยนตร์ความยาว เก้าสิบ นาทีเรื่องนี้อยู่ที่ สองพัน ล้านรูเปียะหรือประมาณ หก ล้านบาท ที่ใช้ต้นทุนการสร้างแค่ หก ล้านบาท ก็เพราะทั้งผู้กำกับ ทีมงานและนักแสดง ต่างก็คิดค่าตัวกันถูกๆ เพราะอยากจะช่วยกันต่อต้านคอร์รัปชันครับ นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังประชุม เพื่อคัดเลือกนักแสดงและสถานที่ถ่ายทำกันอยู่ ซึ่งก็มีทั้งนักแสดงอาชีพและสมัครเล่นเลยนะครับ จริงๆ แล้วก็ยังไม่เปิดเผยหน้าตานักแสดง แต่นี่เราได้สิทธิพิเศษก่อนคนอินโดนีเซียอีกนะครับ
So sometimes we cannot really say that it's wrong, what is wrong really, because it's it's everywhere, everywhere. And um, yeah, we want to done together that we have to uh, change the system. So less than two weeks.
ลองไปดูตัวอย่างภาพยนตร์รณรงค์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเรื่องที่แล้วกันดูครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อ Kita versus Korupsi แปลเป็นภาษาไทยว่าเราต่อสู้กับคอร์รัปชัน ตัวเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้มีอยู่สามคนครับ สาระสำคัญของภาพยนตร์ชุดนี้อยู่ที่ค่านิยมที่เริ่มต้นมาจากครอบครัว พ่อและแม่ การยินยอมให้เกิดการคอร์รัปชันนั้นมีอยู่ทุกที่ จะผิดหรือถูกต้องเริ่มจากตัวเองก่อน และพูดออกมาดังๆให้คนอื่นรับรู้ด้วย
Di sini tanggalnya sudah jelas, Pak. Kapan buldosernya masuk ke kampung ini. Dan surat ini juga sudah ditandatangani oleh Pak Camat.
ขณะนี้ผมยืนอยู่หน้าทำเนียบประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย ที่มายืนตรงนี้ก็เพราะว่าในเดือนเมษายนปีหน้าที่นี่เขาจะมีการเลือกตั้งสส และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดี วันนี้จะเล่าเรื่องการเมืองอินโดนีเซียให้ฟังนะครับ วันนี้ผมจะพาไปคุยกับผู้นำพรรคฝ่ายค้านของอินโดนีเซียกัน ว่าเขามีมุมมองต่ออนาคตการเมืองของประเทศอย่างไร คุณพันดานาบาบัน ผู้นำอาวุโสของพรรค พี ดี ไอ พี ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของอินโดนีเซียมานานกว่า สิบ ปี บอกกับผมว่าตอนนี้พรรคของเขาพร้อมแล้วสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้า และมั่นใจว่าพรรคของเขาจะได้ที่นั่งในสภามากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาล ตอนนี้ผู้ที่กำลังมาแรงทางการเมืองในกระแสสังคมของอินโดนีเซีย เป็นสมาชิกพรรค พี ดี ไอ พี คนหนึ่ง ที่จะสมัครเข้าร่วมชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งครั้งหน้า ชื่อโจโควิโดโด หรือที่คนอินโดนีเซียเรียกสั้นๆว่าโจโควี คนนี้เป็นชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าการกรุงจาการ์ตา คุณพันดาบอกกับผมว่า ประชาชนอินโดนีเซียฝันอยากที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงและความยุติธรรมในการเลือกตั้ง ทั้งกระบวนจัดการเลือกตั้ง และในการเลือกตั้งคนอินโดนีเซีย โดยเฉพาะคนระดับรากหญ้า
two hundred forty million people
จึงชอบ แนวทางของโจโควีที่เป็นคนรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ
living on six thousand islands strung along the equator,
และต่อ ต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจัง
an old, complex culture
สำหรับนโยบายของพรรค พีดี ไอ พี ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
melding influences from across Asia.
พรรคนี้เขาให้ความสำคัญมากกับนโยบายด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งคุณพันดามองว่ารัฐบาลปัจจุบันให้ความสำคัญกับประเด็นการคุ้มครองผู้บริโภคน้อยเกินไป โดยเฉพาะด้านความปลอดภัยของอาหารผักและผลไม้ ด้านการคอร์รัปชันในอินโดนีเซีย คุณพันดามองว่าสถานการณ์ในประเทศค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีการก่อตั้งหน่วยงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนและตรวจสอบถ่วงดุลการปกครองระบอบประชาธิปไตย ทั้งองค์กรต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและสถาบันปกป้องพยาน โดยองค์กรต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของอินโดนีเซียทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งมาก
Nah, yang paling uh, detail, yang paling hakiki, ya, prinsip, ada satu proses demokratisasi.
คุณพันดาบอกว่าการคอร์รัปชันถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ถ้ามีสมาชิกพรรคคอร์รัปชัน พรรคก็จะไม่สนับสนุนให้สมาชิกคนนั้นลงสมัครรับเลือกตั้ง และพรรค พี ดี ไอ พี ของเขาจะให้การสนับสนุนการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันอย่างเต็มที่ เพราะการคอร์รัปชันนั้นเป็นประเด็นที่ไม่สามารถต่อรองกันได้ ผู้นำฝ่ายค้านอินโดนีเซียมองว่าการคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่ต่อรองไม่ได้ คนไทยเราอย่ายอมแพ้นะครับ อย่ายอมให้ใครเอาเรื่องคอร์รัปชันมาต่อรองกับพวกเราได้ สวัสดีครับ